เอ้ยก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะ วันนี้อยู่กับผมนะ Thehunt Hunter และอยู่วันนี้นะเราอยู่กันในเกม Among Us นะฮะหรือว่าเกม Among Us หรือว่าเกมยามองอัด <laughs> มึงคิดได้ชื่อได้มากเลยเปรตเอ้ยนะโอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะนี่อยู่ในรายการ Thehunt Hunter Caster Gaming นะครับผมอยู่กับผม Thehunt Hunter นะฮะก็วันนี้ฮะเราจะมาเล่นเกม Among Us อันนี้เป็นเวอร์ชันมือถือนะครับโหลดฟรีได้ใน Play Store และ App Store นะครับผมนะก็วันนี้เรามาเล่นคนเดียวก่อนนะครับผม <laughs> โอเค เราข้างหน้าเราอาจจะไปแจมคนอื่นนะท่านผู้ชมนะ ก็คลิปนี้นะครับเราจะมาเป็นimposter ตอแหลคนหรือว่าเป็นcrewmate นะหรือว่าเป็นลูกเรือ <laughs> ลูกเรืออะไรกันครับเนี่ย <laughs> โอเค วันนี้เราจะเป็น imposter นักตอแหลหรือว่าจะมาเป็น crewmate ผู้ตามหาความจริงนะฮะก็วันนี้เราไปดูกันในคลิปกันเลย let's go
โอ้โห crewmate อีกแล้วกูอยากเป็นคนชั่วมั่งว่ะท่านผู้ชม อยากเป็นคนชั่ว กูอยากแบบเดินไปแล้วจึกหลังคนเนี่ย เออ กูละเครียด โอเคทำ quest ใกล้ๆให้เสร็จกันก่อน แล้วค่อยวิ่ง quest 2นะ รอตอนนี้โหลดจากออฟฟิศ to my tablet and เอ้ยโอ้ยโอ้ย imposter ดุ imposter ดุเฮ้ยดุดุนะท่านผู้ชมนะดุนะเอาแล้วเอาแล้วกูเดี๋ยวไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ โอเคไม่ทันแล้วเพื่อนเห็นแล้ว โอเค กู skip ก่อน <laughs> เดี๋ยวสีแดงเลย <laughs> กูรู้เลยว่ามึงคนไทยอ่ะ เพราะมันไม่มีใครที่มันตั้งชื่อได้อุบาทขนาดนี้ <laughs> นอกจากคนไทย โอเค เราจะไปที่ห้อง med bay นะฮะ รอเพื่อนโหวตก่อน โอเค กว่ามันจะโหวตอุ้ย proceed in 3 2 1 Imposter เหลืออีกตั้งสองตัว ไป กูเดินตามมึงตลอดอ่ะตอนนั้นเนี่ย เออ ไอชิคกูมีห้องใน เออ กูมีสแกน กูโอเค กูมีสแกนในห้องนั้น ไอสารยำเอ้ย โอเคกูจะไปสแกน มีใครตามกูมาไหม ก็ไม่มี เออ กูจะสแกนให้มึงดู เนี่ย เห็นกูนะสแกนก่อน สแกนไป โห กูเปิดเสียงดังกูไม่น่าเปิดเสียงดังเลยสารยำเอ้ย โอเคเหลือใคร โอเค โอเคสีน้ำเงินสแกนอยู่สีน้ำเงิน clean โอเค กู clean กูก็ clean บอกเลยกูสแกนเสร็จแล้ว เอ้ยมาเร็ว เอาเฮ้ย <laughs> เฮ้ยกูยังไม่ไปกูรอเพื่อนกูจะไม่ไปไอสารยำเปิดประตูเข้ามากูจะไปทำ quest ข่วยเอ้ย กูไปคนเดียวก็ได้ข่วยเอามึงเข้ามาตอนไหนเด้อ อย่าเชือดหลังกูนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคเสร็จไปกู clean รีบไปทำ quest ให้เสร็จสับ แล้วกลับบ้านนอน เอา โอ้กูแตก เหี้ยแพ้ว่ะแพ้ได้ไงวะโอ้เย่ว่ะเย่เย่เย่ ห้องมา กูเป็นคนดีอีกแล้วกูเป็นลูกเรือ เห็นไหม ดวงมันคนดียังไงก็คนดียังวันยังค่ำอ่ะถ้านี่กูอยากเป็นคนเลวไอ้สารยามเอ้ย โอ้โหกูละเกลียดไอ้ quest นี้มาก โอเคซ่อม weather node โอเคเปิด node L เอ้ย MLG สีเขียวท่านผู้ชม อ้าวสีแดงแตกได้ไงวะ ในห้องแอดมิน กูไม่มีหลักฐานว่ะ เอ้าทำไม ไอ้สีนี่มันน่าสงสัยว่ะ ง่วงจังเลยท่านผู้ชม การเป็นคนดีนี่มันง่วงง่วง โอเค เอา quest สแกน โอเค สแกน boarding pass เสร็จแล้วก็ตรงไหนอีกวะ มีตรงนี้ ซ่อมสายไฟกูละเกียจซ่อมสายไฟเหลือเกินไอสาวไรยำเอ้ย เฮ้ยไฟดับไฟดับ ไฟมันดับมันจะมา โอเคซ่อมไฟ เราไปดูแล้ว เฮ้ย เฮ้ย คุณพระ insecurity ดับมันจะมา ดับมันจะ
Boom.
ผมว่า PP ว่ะ โอ้โหเชี่ย purple ไอ้ควาย โอ้ยเชี่ยโง่ชิบหาย ว่าใช่ไอ้สัตว์ นี่อ่ะเห็นไหมกูว่าใช่ยังไงก็ใช่ ต่อมก็ให้ เป็นไงโอ้โห เป็นไงคือการจดจำมันคือการจดจำพลทหารโอเคแล้วไอ้เชี่ยใครมันดับไฟกันเนี่ย แล้วกูก็ต้องหน้าที่ไปซ่อมไฟอีกแล้ว โอเคไปซ่อมไฟกัน 2-3 คนดีมาก โอเคซ่อมไฟ2 คนเป็นไงเฟี้ยวจัด ไปห้องเฮ้ย อะไรอีกครับ อะไรครับผมคนดีครับ อะไรครับผมคนดี What happened มันเกิดอะไรขึ้น เราตกลงว่าเราจะโหวต Purple ตอนสุดท้ายใช่ไหม สีเขียวบอก ขอโทษกูแย่ เอาว่าไอ้เหี้ยเข้ามือตาหลิวเจอหลิวตัวหัว โหวตมันไปก่อน ใช่ไหม ไอ้เหี้ยมันเผยไตว่ะ วู้ไอ้เหี้ยเกม easy ท่านผู้ชมสอง โอเคคลิปนี้ฮะก็ขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคลิปหน้าอาจจะเป็น เกม Five Nights นะหรือจะเป็นเกมนี้ต่อนะหรือไม่ผมอาจจะไป collab ใครก็ไม่รู้แล้วแต่นะแล้วแต่เขาจะเชิญ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ ถ้าชอบนะครับกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากนักล่าผู้น่ารักคนนี้นะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะเอ้ยเกือบลืมผมมี plan นะฮะว่าจะต่อ Five Nights Freddy นะฮะจะดึงมาทำอีกครั้งหนึ่งแต่เป็นภาคที่ 4 นะผมจะทำต่อ ซึ่งตอนนี้ปัญหาอย่างเดียวคือทุนทรัพย์ <laughs> ทุนทรัพย์เจ๊งมากช่วงนี้ นะโควิด โอ้ก็โอเค ถ้าใครอยากร่วมทำบุญทำทานให้กับ เกมเมอร์คนยากคนจนนะฮะ ก็สามารถ donate กันมาได้นะครับ ที่True Wallet นะครับผมจะแปะ เบอร์ ไว้ที่ใต้ลิงก์ description นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะโอเคหมดธุระแล้วก็ขอลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊กรู